ดีงามๆครับพี่น้องทุกท่านมาอีกแล้วครับมาพบกันอีกแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างครับ สูตรที่2ครับดับหลักสิบล่างดับบ้า บิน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 ครับพี่น้องโอเค เรามาเล่นสนุกสนานกันครับ อยากจะร้องเพลงให้ฟังกับเพลง ขอสักท่อนเดียวแม้น วิดีโอกลัววิดีโอนี่มันจะสูญเปล่าครับอย่างน้อยก็มีเพลงกล่อมอยู่ ตึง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  ร้อยบุปผาบานพร้อมพรักร้อยสำนักประชันแข่งใจ มวลดอกไม้ ปลางปลายมาพ้องปานร้อยดอกงามเด่นตระการแย้มบานในดวงใจ ชูช่อธรรม สง่างาม ในนามศิลปิน <laughs> โอเคครับดับหลักสิบล่างสูตรที่2นี้160 งวดเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ สนใจสัก โฆษณากับช่องนี้นะครับ ก็เชิญแล้วก็ขอให้ทุกท่าน กดติดตามเลยครับกดติดตามเลย อยู่ตรงมุม ขวามือของท่านนะครับคลิกดูตรงนี้ก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดครับ เป็นยังไงบ้างครับหลักสิบล่างสูตรที่1พอจะติดตามได้ไหมครับ เราจะไม่ทำให้เสียเวลานะครับก็ ร้องเพลงเป็นการคั่นเวลาป้องกันวิดีโอที่ว่านานๆไปมันจะ เป็นวิดีโอศูนย์เปล่าครับก็เลยจะต้องมี ดนตรีประกอบเผื่อบางท่านเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวหลักสิบล่าง ดนตรี ร้องเพลงหวานแวว ฝากลมพัดแผ่วปลิวไปสู่แดนไกล อุ่นลำนำบทเพลงรักจากดวงใจ จากหนุ่มบ้านไกล ส่งใจมาถึงเธอ หลักสิบล่างสูตรที่2เป็นสูตรดับครับ แล้วก็ขอเชิญไปดูดับหลักหน่วยบน5สูตรครับ ชื่อว่า ดับ สุดโหดนะครับ ร้องเพลงให้เหมือนไม่ได้ครับร้องเพลงเดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์โดนตัดเราร้องแบบขำๆนะครับ แม้ ยามค่ำคืน ทนคมคืนเหงาจนแทบขาดใจ ด้วยปัญหา ก็คุมสุมอยู่มากมายขาดเธอนั้นอยู่คู่คายทำชะไหน คนดี หยุดก่อน <laughs> เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์ครับ โอเคครับเรามาดู ดับหลักสิบล่างสูตรที่2นะครับนี่ฮะ เป็นไงครับ สิบล่างสูตรที่2นะครับขอเชิญ ทัศนศึกษาณบัดนี้ครับ โอเคครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ตรงโน้น นะ เสียงดังหรือเปล่าครับตอนนี้ไมค์มันอยู่ไกลนะครับตอนนี้ เราจะเอาไมค์เข้ามาทางนี้ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเสียงดังแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ไมค์มาอยู่ใกล้นะครับ ดำเนินไปได้ยังครับ ดับหลักสิบ ล่างครับดับบ้าบิน ใครเชื่อก็บ้าแล้วใช่ไหมครับโอเคครับพี่น้องครับ เป็นไงเป็นไง ชัดเจนเลยนะครับ ข้างล่างผมเห็นไหม โอเคครับ อย่างงวดที่เท่าไหร่งวดที่เท่าไหร่ งวดที่1ครับดับอะไรเนาะ โอเค งวดที่1ดับ0ออกอะไร ออก31นะครับโอเค ดูต่อไปครับ ตอนนี้ สี่ทุ่มครึ่งแล้วไม่ใช่เล่นๆนะครับ เวลาเรามีจำกัด น้อย หนักเลยครับงวดที่17ครับ1ดับหลัก10ล่างดับบ้าบินออก08ครับ งวดที่24ครับ7ดับ10ล่าง ออก07ครับดับ10ถูกต้อง งวดที่33 1ดับ10ล่างออก60ครับพี่น้อง ออก60เป็นช่างใดล่ะครับ โอ้ทำไมเดี๋ยวก็เปรี้ยง นี่ งวดที่40ครับ2ดับหลัก10ล่างเลขที่ออก48ครับพี่น้อง ครับ งวดที่46ครับ2ดับ10ล่างออก95งวดที่54ครับ2ดับ10ล่าง ออก82ดับ10ล่างถูกต้องครับ มาหลักหน่วยถือว่าถูกต้อง งวดที่60ครับ9ดับ10ล่างเลขที่ออก44ครับ งวดที่60ครับ10งวดที่60 9ดับ10ล่างออก
4 4 วันที่64ดับ10ล่าง8เลขที่ออก 5 7
เมื่อกี้เด็กที่ไหนมานะโอเคครับ งวดที่69ครับ1ดับ10ล่าง ออก92ถูกต้องนะครับไปเลย เลื่อนให้ดูครับดับยังไม่เคยพลาดครับ160งวดวันที่86ครับดับ10ล่าง5ออก78วันที่95ครับ4ดับ10ล่าง ออก87ครับพี่น้อง วันที่111ครับ7ดับ10ล่าง ออก35ถูกต้มครับตัวต้มโอเค วันที่122ครับ5ดับ10ล่าง ออก61วันที่132ครับ0ดับ10ล่างออก85มาอีกแล้วครับ มาถึงไหนแล้วครับพี่น้อง วันที่140ครับ8ดับ10ล่างออก29วันที่145ครับ6ดับ10ล่าง ออก20 2002ออกบ่อยนะครับเนี่ยออกบ่อยนะครับพี่น้อง ที่รักทุกท่านครับ วันที่150กับ6ดับ10ล่างออก10วันที่156ครับ4ดับ10ล่างออก58ถูกต้อง มาถึงวันที่159ครับ3ดับ10ล่างออก62ครับ โอเคครับ3ดับ10ล่าง งวดที่168ดับ10ล่าง ออก02ครับ8ดับ10ล่างออก02งวดที่161ครับ เลขที่ดับ10ล่าง คืองวดวันที่17 มกราคม 2019ครับ7ครับดับ10ล่าง seven cut t.down thailottery On day 17 January 19 2019 โอเคครับ เวลาดึกดื่นแล้วเหลือเกิน โอเคนะครับคืนนี้เดี๋ยว ต้องกลับ บ้านแล้ว ได้2 สูตรตอนนั้นก็จะทำเพิ่มนะครับ โอเคเดี๋ยวมาพบกัน โอเคนะครับเป็นยังไงบ้างครับ ดูดับหลักสิบไปแล้วครับ เป็นช่างใดมั่งถูกอกถูกใจหรือเปล่าครับ ดับหลักสิบล่างครับ ดับสิบล่างครับดับบ้าบิ่น 55สำหรับท่านที่ สนใจจะโฆษณา สำหรับท่านที่สนใจจะโฆษณาครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆครับยินดี วางโฆษณาให้ตรงนี้ครับ ของเรานี่ออกอากาศบ่อย คนดูกัน เป็นแสนๆแล้วครับเดี๋ยวจะถึงแสนครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ประมาณ 50,000 ท่านแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ อย่าลืมครับช่วยกดแชร์หน่อยครับ กดแชร์ท่านก็จะได้ รวยกันนะครับ แม้ ยามค่ำคืน ทนคมคืน เหงาจนแทบขาดใจ ด้วยปัญหา ก็คุมสุมอยู่มากมายขาดเธอนั้น อยู่คู่คายทำฉันไหน คนดี เล่นหวยสิครับ ถูกหวยก็จะไม่เหงานะครับคืนนี้ ก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืม กด subscribe to my channel นะครับ Good luck to you Thai Lottery โอเคครับสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่ง กลับก่อน มายัง 9:20 โอเคครับ